มีคนขอมาพี่ขอถุงมือผู้รักษาประตูหรือถุงมือโกเนี่ยคู่แรกของโลกหน่อยแค่กดติดตามลงเมนต์มาเดี๋ยวพี่ก็จัดได้ละ คือก่อนจะไปดูพี่ฝากกดติดตามช่อง Guไม่Ru ครับรวมถึง YouTube ช่อง Guไม่Ru ช่องนี้ด้วยไว้ดูคลิปเต็มรวมถึงใครอยากรับทัศนฟุตบอลดีๆครับรวมถึงกลุ่มครับที่มีกิจกรรมฟุตบอลให้เล่นตลอดเลยครับสามารถกดได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับแล้วเรามาคุยกันก็ถุงมือคู่แรกของโลกครับผมได้รับการจดทะเบียนครับโดยผู้ผลิตที่ชื่อว่าวิลเลียมสกายนะครับผมโดยเขาครับได้จดสิทธิบัตรเกี่ยวกับการพัฒนาถุงมือผู้รักษาประตูครับในปี หนึ่งแปดแปดห้า แต่ถ้าว่าครับตรงเราคงงว่าเอ้ยมีการผลิตแต่ทำไมไม่มีถุงมือเพราะนี่คือการจดสิทธิบัตรครับแต่ไม่ได้มีการผลิตขึ้นมาครับผมทีนี้น้องๆก็อาจจะงงครับเอ๊ะแล้วถุงมือคู่แรกล่ะที่มันเป็นถุงมือคู่แรกที่มีการผลิตขึ้นมาจริงๆอ่ะมันคือคู่ไหนซึ่งถุงมือผู้รักษาประตูครับมันแตกต่างกับรองเท้าสตั๊ดครับที่รองเท้าสตั๊ดเนี่ยมันต้องใช้ในการเล่นไปตามกฎจริงๆแต่ถุงมือผู้รักษาประตูครับมันเกิดจากคนแค่บางคนครับซึ่งมีก็ได้ไม่มีก็ได้ครับซึ่งคนแรกนะผมที่นำมาใช้หรือนำมาใส่จริงๆเนี่ยมีถึง สามถึงสี่ คนที่เวลามันคาบเกี่ยวกันเราไปรู้จักกันทีละคนดีกว่าคนแรกครับที่มีความเป็นไปได้ครับอยู่ในปีคศครับหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ครับผมชื่อว่าลาอูคาซิโซครับเป็นนักฟุตบอลชาวอาร์เจนตินานะครับผมอันนี้คือคนแรกนะผมตอนนี้เขายังเล่นสโมสรให้กับลิเวอร์เพลทนะครับผมคนต่อมาครับมีชื่อว่าพินเนลนะผมพี่ไม่อยากอ่านชื่อเต็มนะเป็นรูปที่เขากำลังนั่งเฝ้าเสาประตูครับในปี หนึ่งแปดเก้าศูนย์ครับหรือย้อนกลับมาอีกประมาณห้าสิบปีเลยนะครับก็คือก็คือเป็นรุ่นปู่ไงคนแรกเลยด้วยซ้ำอ่ะแล้วถุงมือที่ปู่คนนี้เขาได้ใส่ครับเป็นถุงมือที่ทำมาจากขนสัตว์เท่านั้นครับไม่ได้มีการใส่ยางมาเลยแล้วคนต่อมาที่มีความเป็นไปได้ครับอยู่ในปี หนึ่งเก้าสามสี่ นะครับผมชื่อของเขาก็คือคาร์โลเคเรโซเขาได้เล่นให้กับระดับสโมสรครับรวมถึงทีมชาติด้วยนะครับผมและหลังจากปีสงครามโลกนะครับผมหรือหลังจากปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์มาเนี่ยผู้รักษาประตูครับก็เป็นที่นิยมในการใส่ถุงมือเป็นที่ล้นหลามเนี่ยก็คือเป็นผู้รักษาประตูก็คือมึงต้องใส่ถุงมือนะจริงๆรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะผมรวมถึงประวัติความเป็นมาของถุงมือครับที่มันกว่ามันจะมาเป็นถุงมือหน้ายางที่มันรับบอลได้อยู่จริงๆเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาใช้ผ้าทำนะทุกคนซึ่งมันเป็นปัญหาสำหรับคนยุคนั้นมากนะครับผมไว้ถ้าใครอยากสนใจนะผมเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังซึ่งรายละเอียดเนี่ยมันเยอะแล้วมันน่าสนใจมากๆนะผมใครอยากอ่าฟังเรื่องนี้เนี่ยก็เม้นบอกมาได้พี่จะได้เช็คว่ามีคนอยากดูไหมถ้าอยากดูก็เม้นเดี๋ยวพี่ต่อ อี พี สองให้